นิยายสั้นจบในตอนเรื่อง รสรัก เสน่หา ชิคจอมเถื่อน แต่งและให้เสียงโดย เรื่องเล่าชวนฟังค่ะ เรารักเจ้ามากที่สุดเลย ฮาน่า แล้วเจ้าชายมัตสุก็ทรงปล่อยทายาทของพระองค์เข้าไปฝังในเรือนกายของชายาสุดที่รัก ทันทีในความคับแน่นที่ลึกที่สุด หม่อมฉันก็รักพระองค์เพคะ พูดจบ ร่างบางที่ชื้นไปด้วยเหงื่อ ก็ซบลงมาบนอก หอบเหนื่อย หายใจรวยริน อยู่บนอกแกร่งนั้น นิ่งเนิ่นนาน ในขณะที่องค์รัชทายาทหนุ่ม ก็หวังว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า พระองค์จะต้องได้รับฟังข่าวดีอย่างแน่นอน หนึ่งปีต่อมา องค์ฮามุดฮัม ก็ได้สละพระราชบัลลังก์ให้แก่พระราชโอรสของพระองค์ ปกครองและสืบสานบ้านเมืองต่อไป ชิกมัตสุจึงได้เลื่อนฐานะขึ้นครองบัลลังก์แทนพระบิดา และฮาน่าพระชายาก็เลื่อนตำแหน่งเป็นองค์ราชินีแห่งดูบัส พระชายาได้ให้กำเนิดบุตรชายตัวน้อยที่มีพระนามว่าเจ้าชายชาคริส บูสเตอร์ ดูบัส ซึ่งอาริเป็นพี่เลี้ยง อาริ ช่วงนี้เจ้ากำลังตั้งท้อง กำลังไส้ พักบ้างก็ได้นะ ให้อดัมดูแลแทนก็ได้ องค์ราชินี ตัดกับพระพี่เลี้ยงของโอรสของพระองค์ด้วยความเมตตา เพราะพระองค์ทรงเห็นว่าอารินั้นท้องอ่อนๆ ก็เลยต้องการให้ว่าที่คุณแม่มีเวลาดูตัวแลตัวเองเยอะๆ ขอบพระทัยเพคะ องค์ราชินี แต่อาริก็ไม่อยากปล่อยร่างเล็กของพระโอรสชาคิดออกจากอ้อมแขนเลย เพราะเธอกำลังเห่อองค์รัชทายาทตัวน้อยแห่งดูบัสเอามากๆ พะยะค่ะ อาดัมจึงอุ้มช้อน เอาเจ้าชายชาคริตไปส่งต่อ ให้รามิสที่กำลังรอรับร่างทารกน้อย ด้วยความปลาบปลื้มยินดี ราชองครักษ์หนุ่ม อยากมีลูกชายที่น่ารักน่าชังแบบนี้ แต่ทว่ายังหาแม่ของลูกไม่ได้เลย เอามาให้ราดา อุ้มนะ อารามิก ราดา อยากคุยกับพระโอรสน้อย ชาคริส อารามิก เห็นว่าราดา อยากอุ้มเจ้าชายน้อย จนตัวสั่น ก็เลยแกล้ง ไม่ให้เธออุ้มได้ง่ายๆ ไม่ได้ อยากอุ้มพระโอรส ก็ตามข้ามาสิ รามิกอะ ใจร้าย ราดา เริ่มทำเสียงกระเง้ากระงอด เดินตามร่างสูงใหญ่ ของราชองครักษ์หนุ่ม ต้อยๆ เพราะอยากจะอุ้มเจ้าชายตัวน้อยบ้าง แต่รามิกก็ไม่ยอมส่งมอบ เจ้าชายตัวน้อย ให้พระพี่เลี้ยงสาวสักที เจ้าชายตัวน้อย ก็เหมือนจะพอพระทัย ส่งยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ อยู่ในอ้อมแขนของรามิก ราดา พระโอรสแย้มพระโอษฐ์ด้วยละ มาดูใกล้ๆสิ รามิก เรียกราดา เข้ามาดูพระโอรสตัวน้อย ที่ทรงแข็งแรง และอารมณ์ดี กำลังแย้มพระโอษฐ์ด้วยความตื่นเต้น ไหนๆ ดูสิ อุ๊ย น่ารักน่าชังจังเลย สายตาของหนุ่มสาวทั้งสอง ที่มองทารกน้อย ดูตื่นเต้น และพลอยยิ้มไปด้วย แล้วรอยยิ้มนั้นก็เลยมาหากันและกัน ราดา รู้สึกเขินจนแก้มแดงปลั่ง แล้วรามิกเองก็รู้สึกว่าหัวใจของตนเองนั้นกลับมาเต้นแรงอีกครั้ง แล้วนี่ นี่ใช่ไหม แม่ของลูก ที่กำลังมองหา เขาคิดในใจ ห้าเดือนต่อมา อาลัม ผู้นำเผ่าบูอันได ได้ค้นพบแหล่งน้ำมันดิบแห่งใหม่ ในหมู่บ้านของตนเอง เมื่อหนึ่งปีก่อน หน้านั้น และในปีนี้ และเวลานี้แท่นขุดเจาะ พร้อมแล้ว ทั้งผู้จัดการ ขุดเจาะบ่อน้ำมันกับทีมงานทุกคนก็พร้อมแล้ว องค์ฮามุดจึงได้มีพระราชโองการให้เอารามิก คนรักคนสนิทไปดูแลในการขุดเจาะน้ำมันแห่งใหม่แห่งนี้ รามิก พะยะค่ะ ราชองครักษ์หนุ่มหล่อ รีบขานรับ องค์ฮามัดทันทีที่เรียกหา พรุ่งนี้เริ่มขุดเจาะน้ำมันดิบได้แล้วนะ พะยะค่ะ อีกหนึ่งปีต่อมา หลังจากการขุดเจาะน้ำมันดิบขึ้นมาใช้และจำหน่ายไปยังทั่วโลกแล้ว หาบุตรก็ได้ พัฒนาขึ้นมาเป็นรัฐเล็กๆไม่ใหญ่มากนักในประเทศนันยา รามิก จึงได้รับการแต่งตั้ง จากองค์รัชทายาท ให้เป็นชิกรามิก ฮาบุตรปกครองรัฐเล็กๆแห่งนี้ ภายในห้องบรรทม ขององค์มัตสุ กับองค์ราชินีฮาน่า กำลังอบอวลไปด้วยความรัก ร่างอวบเล็ก เพราะเพิ่งคลอดพระราชธิดา ที่มีนามว่า เจ้าหญิงฟอร่า ได้ประมาณสองเดือน กำลังซุกซบ อยู่กับพระอุระกว้างของพระสวามีสุดที่รักอย่างเป็นสุข องค์ราชินีฮาน่ากำลังคิดถึงช่วงเวลา ที่เธอได้พบเจอครั้งแรก ที่แปลกที่สุด กับองค์มัตสุ ไม่น่าเชื่อเลยว่าองค์มัตสุนั้น ที่เมื่อก่อนคือ ชิกจอมเถื่อนที่จับตัวเธอมา เป็นนางสนมของพระองค์เพราะความเข้าใจผิด จนกลายมาเป็น พระสวามี ที่เธอรักมากที่สุดในตอนนี้ ทั้งๆที่พระองค์ ช่างร้ายกาจ ป่าเถื่อน เผด็จการ และแสนหื่น แต่เธอ ก็เผลอไป รักชิดหนุ่มจนได้ หาหน้าคิด เจ้าคิดอะไรอยู่ในใจหรือ ขณะที่ทรงตรัสถาม ฝ่าพระหัตถ์ก็ลูบไล้แผ่นหลังเนียนไปมาเบาๆ กำลังคิดถึงวันแรก ที่หม่อมฉันเจอพระองค์เพคะ เจ้าตกหลุมรักเรา ตั้งแต่วันนั้นเลยใช่ไหม ใบหน้าหวานละมุน ยิ้มหวานสบสายตากับพระเนตรทราย ด้วยประกายพราวระยับ ไหวระริกไปมา ดุจแสงดาวบนฟากฟ้ายามค่ำคืน พระองค์ทรงตอบหม่อมฉันมาก่อนสิเพคะ ว่าพระองค์เริ่มรักหม่อมฉันตั้งแต่ตอนไหน เราถามเจ้าก่อนนะ เจ้าก็ตอบเรามาก่อนสิ ไม่เอาเพคะ พระองค์ต้องตอบก่อนก็ได้ แต่เจ้าต้องจูบเราก่อนหนึ่งจูบ เราถึงจะบอกเจ้า ว่าเรา ตกหลุมรักเจ้าตั้งแต่ตอนไหนตกลงไหม พระชายาแสนสวย ทำท่าคิดว่ามันจะคุ้มกันหรือเปล่า กับการได้รู้ องค์ชายรักเธอตั้งแต่ตอนไหน แลกกับจูบหนึ่งจูบของเธอ ถ้าคิดนาน เราปรับนะ ไม่ต้องรู้หรอกว่าเรารักเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ไว้แค่ว่าเรารักเจ้ามากที่สุด รักเจ้าเพียงคนเดียวก็พอ เพราะเจ้าคือดวงใจของเทพบุตรแดนทรายคนนี้ คนใต้ร่าง ยิ้มออกมาก่อนจะตอบว่า หม่อมฉันก็ตกเป็นทาสเสน่ห์ของพระองค์ตั้งแต่วันแรกที่ได้ชิดใกล้ แล้วพระองค์ก็พันธนาการหม่อมฉันด้วยสายใยรักยังไม่พอ พระองค์ยังถักโซ่ทองมาคล้องใจหม่อมฉันอีก แล้วหม่อมฉันจะไปจากพระองค์ได้อย่างไรเพคะ ที่สำคัญ หม่อมฉันรักลูก และรักพ่อของลูกด้วยเพคะ คำตอบน่ารักน่ารักของพระชายา ผู้มีสิริโฉมงดงาม ทำให้พระสวามี ผู้มีพระพักตร์หล่อเหลา คมคาย อดพระทัย และอดที่จะดีใจพระทัยไม่ได้ ที่จะมอบรางวัลสุดพิเศษ ให้กับคนตัวเล็กในอ้อมกอดของพระองค์ ราชาหนุ่ม ก็จะบอกกับองค์ราชินีของพระองค์เหมือนกันว่า พระองค์ก็ตกเป็นทาสรัก เจ้าของร่างที่แสนยั่วยวน พระทัยนี้เช่นกัน แล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างดุจดื่ม จบบริบูรณ์